สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำตัวแป้งลอดช่องใบเตย และตัวแป้งสีขาวที่ทำจากน้ำกะทิ เคล็ดลับทำให้แป้งเป็นเส้นสวย นุ่มหนึบ วิธีทำเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นแป้งสีเขียวกันก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำใบเตยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เพื่อนำไปปั่นค่ะ ส่วนใบเตยให้นำไปล้างทำความสะอาดก่อน ค่อยนำมาหั่นนะคะ พอหั่นเสร็จก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนผสมในการปั่นน้ำใบเตยก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ก็ใช้เป็นน้ำปูนใส2ส่วนนะคะ ส่วนที่1เราจะแบ่งไว้สำหรับเวลากวนแป้ง และอีก1ส่วนเราจะเอาไว้ปั่นรวมกันกับใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นใบเตยกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานำใบเตยที่หั่นเสร็จแล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเสร็จแล้ว จากนั้นก็ให้ตามด้วยน้ำเปล่า ส่วนน้ำเปล่าก็ให้ใส่ลงไปพอปั่นได้ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะค่ะ ต่อไปก็ให้เรากดปั่น ปั่นไปจนกว่าใบเตยจะละเอียดดีค่ะ พอปั่นใบเตยละเอียดดีแล้ว จากนั้นก็ให้นำมากรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็บีบเอาเฉพาะน้ำใบเตยค่ะ ส่วนกากเราก็จะเอาทิ้งเลย ตอนนี้เราก็ได้น้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันเลย ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ น้ำใบเตยคั้นสด แล้วก็น้ำปูนใสไว้สำหรับตอนกวนแป้งค่ะ ต่อไปก็ให้เตรียมชามผสม เสร็จแล้วก็ให้ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็คนส่วนผสมแป้งเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำใบเตยที่เราแบ่งไว้รอบที่2ลงมาคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนน้ำใบเตยเราจะแบ่งใส่อยู่ที่2รอบนะคะ ต่อไปเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ และตอนนี้เราก็คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อน เราจะไปเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งสีขาวกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมแป้งสีขาวก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนผสมแป้งสีขาว เราก็จะใช้น้ำหนักปริมาณเท่ากันกับแป้งสีเขียวนะคะ และใช้แป้งตัวเดียวกัน ส่วนน้ำปูนใสเราก็แบ่งเป็น2ส่วนเหมือนเดิมค่ะ ส่วนที่1เราก็จะแบ่งไว้ตอนกวนแป้ง และอีก1ส่วนเราก็จะแบ่งไว้ผสมแป้งค่ะ ต่อไปก็ให้เราเตรียมชามผสม ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันลงไปรวมกันค่ะ ใส่แป้งลงไปเสร็จ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำปูนใสตามลงไป แล้วก็ให้คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนไปจนกว่าตัวแป้งจะละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นน้ำปูนใสที่เราแบ่งไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ส่วนน้ำปูนใสเราจะแบ่งใส่อยู่ที่2รอบนะคะ จากนั้นก็ให้คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็คนผสมแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ ทำแบบนี้แป้งของเราจะได้เนียน ตอนนี้เราก็ได้ผสมแป้งเสร็จทั้ง2สีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกวนแป้งกันเลย ก่อนที่จะไปกวนแป้ง แนะนำให้เตรียมน้ำเย็นจัดไว้รอก่อนค่ะ เพราะเราจะนำแป้งมากดใส่น้ำเย็นจัดแบบนี้ ต่อไปก็ให้ตั้งกระทะ เสร็จแล้วใส่น้ำแป้งสีเขียวลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะกวนแป้งสีเขียวก่อนนะ เสร็จแล้วให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้แป้งของเราไหม้แล้วก็ติดกระทะได้ค่ะ ตอนนี้เรากวนแป้งมาได้ 5 นาทีลักษณะก็จะข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานำน้ำปูนใสที่แบ่งไว้มาทยอยเติมแป้งได้เลยค่ะ พอใส่น้ำปูนใสลงไปแล้ว ถ้าลักษณะแป้งยังแห้งอยู่ ก็สามารถเติมน้ำปูนใสลงไปได้อีกค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้จะต้องรีบกวนแป้ง อย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ไหม้ได้ค่ะ ในช่วงที่เรากวนแป้ง ถ้าแป้งมีลักษณะที่แห้ง ก็สามารถทยอยเติมน้ำปูนใสใส่ได้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนไปจนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าหยุดมือเด็ดขาด ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งไหม้แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้เราใช้เวลากวนแป้งมา 20 นาทีนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย แป้งของเราก็เริ่มที่จะแห้ง แล้วก็มีสีที่เปลี่ยนไปค่ะ จากตอนแรกเป็นสีเขียวเข้ม ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ใช้เวลากวนแป้งมา 40 นาทีค่ะ ลักษณะแป้งของเราก็จะออกเป็นสีเขียวใสแบบนี้เลยนะ แป้งของเราก็เริ่มที่จะสุกดีแล้วค่ะ ลักษณะก็ยังเหลวอยู่นะคะ เราจะคนต่อไปอีกสักพัก เพื่อให้ตัวแป้งมีลักษณะที่ข้นหนืดกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็กวนแป้งมาจนได้ที่ดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาใส่บนพิมพ์แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ ส่วนพิมพ์ที่เราใช้วันนี้นะคะ เราใช้เป็นกระชอนที่ดัดแปลงนะคะ โดยการนำตะปูมาเจาะรูแบบนี้เลยค่ะ ก็สะดวกง่ายไม่ต้องซื้อพิมพ์ค่ะ หรือใครมีพิมพ์ก็สามารถนำไปใส่พิมพ์แล้วก็กดได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะกดแป้งจนกว่าแป้งจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำแป้งลอดช่องสีเขียวทำง่ายโดยไม่ต้องใช้พิมพ์ ก็สามารถทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำแป้งสีขาวต่อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำแป้งสีขาวมากวนก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้แป้งอาจตกตะกอนเราก็จะใช้วิธีการกวนแป้งให้ตื่นก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งกระทะใส่แป้งสีขาวลงไป ใส่แป้งลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้ก็ให้เปิดไฟ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเหมือนเดิมในการกวนแป้งค่ะ และในขั้นตอนนี้สำคัญเลย ให้กวนตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลากวนแป้งมา 5 นาที ลักษณะแป้งก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ให้เรานำน้ำปูนใสที่เราแบ่งไว้มาผสมแป้งได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทยอยแบ่งใส่เอานะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวค่ะ พอใส่น้ำปูนใสลงไปเสร็จแล้ว ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนหรือว่ากวนแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ พอกวนแป้งมาได้สักพัก ลักษณะแป้งก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากวนต่อไปเรื่อยๆ ถ้าแป้งแห้งก็สามารถทยอยเติมน้ำปูนใส ลงไปได้ค่ะ ก็ให้เราทยอยใส่น้ำปูนใสแบบนี้ แล้วก็กวนไปต่อสักพัก ถ้าแป้งเริ่มแห้ง ก็ให้เราทยอยเติมน้ำปูนใสใส่อีกค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกดี และที่สำคัญขอย้ำเลย ในขั้นตอนนี้อย่าหยุดมือเด็ดขาดค่ะ และไฟที่ใช้ควรที่จะเป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใช้เวลากวนแป้งมา 40 นาที ลักษณะแป้งก็จะมีความขาวใสแบบนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีเช็คว่าแป้งสุกดีหรือยังนะคะ ก็ให้เราสังเกตที่สีแป้ง ถ้าแป้งมีลักษณะที่ขาวใส ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ แต่แป้งมีลักษณะที่ขาวข้น แป้งของเรายังไม่สุกนะคะ และตอนนี้เราก็ได้กวนแป้งมาจนสุกดีแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่สุกดีก็จะขาวใสแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะกวนอีกสักพัก เพื่อให้แป้งของเราข้นเหนืดกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เรากวนแป้งมาได้ที่แล้ว เราก็จะนำแป้งมากดใส่พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ ในขั้นตอนการกดแป้ง เราก็จะนำกระชอนตัวเดิมมากดนะคะ หรือใครมีพิมพ์ก็สามารถใช้เป็นพิมพ์ได้เลย ในขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้กดแป้งลงไปในน้ำเย็นจัด เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะกดแป้งให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กดแป้งจนหมดแล้ว ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นเส้นสวยแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีทำตัวเส้นลอดช่องสีขาวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำตัวลอดช่องของเราเสร็จทั้งสองสีแล้วค่ะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นแป้งสีขาวที่ทำจากน้ำกะทิ และอีกตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวที่ทำจากน้ำใบเตยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำตัวแป้งลอดช่องทำง่ายมากเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ